สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบกระบวนการและสารสนเทศ เพื่อยกระดับการบริการนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ อาจารย์ชื่อณัฐฐาวงศ์รัตนพิบูลนะคะ ประสบการณ์ทำงานก็มาทางสาย IT นะคะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ปัจจุบันก็เป็นวิทยากรนะคะ และโค้ชนะคะ ประจำสถาบันฝึกอบรม N-Training ค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ก่อนที่วันนี้ท่านจะมาเปิดวิดีโอคลิปตัวนี้นะคะ ท่านได้เคยใช้บริการจากที่ไหนมาก่อนไหมคะ หรือได้ใช้สารสนเทศอะไรมาบ้างนะคะ อาจารย์อยากให้ท่านลองนึกทบทวนตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กระบวนการที่เรา ฝึกอบรมตรงนี้นะคะ ว่ามีเรื่องของเนื้อหา แล้วก็ชวนคิดชวนคุยกับท่านนะคะ โดยที่อยากให้ท่านนะคะ เอาประสบการณ์เดิมนะคะ ที่ท่านพอมีอยู่แล้วนะคะ มาเพิ่มเติมความรู้ในวันนี้กันนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาต เข้าเนื้อหาเลยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกท่านนะคะ เคยมีประสบการณ์ในการเป็นผู้ให้บริการ และผู้รับบริการมาแล้วนะคะ ก็อยากให้ท่านสนุกกับคำสำคัญสร้างความเข้าใจในภาพรวมของหลักสูตรตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่า หลักสูตรนะคะ ตัวหลักสูตรเองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะคะกับหลายเรื่องด้วยกันนะคะ อาจารย์ก็แยกมาเป็นบุลเลตสำคัญสำคัญให้นะคะ เป็นคำสำคัญนะคะ อยากให้ท่านลองโน้ตตรงนี้สั้นๆนิดนึงในความเข้าใจของท่านนะคะว่า กระบวนการคืออะไร นะคะ กระบวนการที่ดีในความคิดของท่านเป็นอย่างไรนะคะ สารสนเทศนะคะคืออะไร นะคะ สารสนเทศที่ดีในความคิดของท่านเป็นอย่างไรนะคะ การออกแบบล่ะ ท่านเคย นึกภาพการออกแบบของท่านไหมคะ การออกแบบของท่านเคยมีประสบการณ์มาแล้ว ท่านเคยออกแบบในเรื่องอะไรนะคะ หรือการออกแบบคืออะไรนะคะ การออกแบบที่ดีของท่านนะคะ ในความคิดของท่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะการออกแบบนะ การปรับปรุงล่ะ ท่านเคยปรับปรุงทั้งเรื่องของงาน เรื่องของผลงานของท่าน ถูกไหมคะ อาจารย์เชื่อว่าท่านก็คงเข้าใจในเรื่องของวิธีการปรับปรุงนะคะ การปฏิบัติงานของท่าน แต่ว่าอาจารย์ก็อยากจะให้ท่าน โน้ตของท่านนิดนึง โดยการพอสวิดีโอนะคะ แล้วก็เขียนโน้ตว่า สิ่งคำสำคัญเหล่านี้เนี่ย มันคืออะไรเนาะ แล้วก็ คำสำคัญเหล่านี้ ในมุมมองของท่านที่ดีเนี่ย มันเป็นยังไง นะคะอาจจะใช้เวลาสั้นๆสัก 2-3 นาทีเพื่อที่ว่าอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านนะคะมีสิ่งเหล่านี้นะคะอยู่ในตัวท่านเองอยู่แล้วเพียงแค่ว่า เวลาที่ท่าน นำไปปฏิบัติท่านอาจจะ ลืมนึกถึงมันไปนะคะเราก็มาทบทวนกันนิดนึงในวันนี้ก่อนที่อาจารย์จะเพิ่มเติมนะคะกับเนื้อหานะคะและ ตัวอย่างตรงนี้เพื่อให้ท่านได้มีแนวคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการการออกแบบข้อมูลและออกแบบกระบวนการการทำงานของท่านค่ะอาจารย์อยากให้ท่านโน้ตตรงนี้นิดนึงนะคะก่อนที่เราจะ ไปเนื้อหาต่อไป ค่ะ แนวทางการฝึกอบรมที่อาจารย์จะขออนุญาตใช้ในครั้งนี้นะคะ อาจารย์เรียกว่าการเรียนรู้แบบผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องของ soft skill นะคะ soft skill เป็นเรื่องของจิตใจเนาะเป็นเรื่องของการให้บริการเนี่ยเป็นการ ใช้จิตใจนะคะเราเรียกว่าเป็น service mind นะคะนั้นอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะยกระดับนะคะหรือว่าปรับปรุงงานบริการของเราเนี่ยก่อนที่จะใช้ information นะคะเราอาจจะปรับปรุงจากสิ่งที่เรา ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าก่อนก็ได้นะคะอาจารย์ก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องของ soft skill ซึ่งก็จะเรียนรู้ผู้ใหญ่นะคะเรียนรู้ จากวงจรพฤติกรรมนะคะวงจรพฤติกรรมบอกว่า ผู้ใหญ่เนี่ยจะเรียนรู้จากการที่ได้ข้อมูลนะคะจากความเชื่อนะคะและแปลงไปเป็นความคิดนะคะความคิดทำให้เกิดความรู้สึกนะคะความรู้สึกทำให้เกิดพฤติกรรมนะคะนำไปปฏิบัตินะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าผู้ใหญ่นะคะเรียนแล้วนะคะจะไม่ได้เอาไปใช้ในการ ทำข้อสอบนะคะผู้ใหญ่เรียนแล้วเอาไปปฏิบัตินะคะลงมือปฏิบัติบนความเชื่อความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะการสอนด้วยแนวเทรนนิ่งนะคะก็คือการให้ความรู้นะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีความรู้ให้ท่านด้วยนะคะแล้วก็มีการ coaching นะคะ coaching ที่บอกว่าชวนท่านคิดชวนท่านคุยนะคะทุกท่านอาจารย์เชื่อว่าท่านมีประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการตรงนี้มาแล้วนะคะมีเรื่องของการใช้ข้อมูลสารสนเทศมีเรื่องของการออกแบบมาเมื่อกี้ถ้าอาจารย์เข้าใจไม่ผิดนะคะท่านได้โน้ตประสบการณ์เล็กๆของท่านนะคะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้มาต่อยอดกันนะคะ เพื่ออะไรคะเพราะว่าการเรียนรู้ในลักษณะแบบนี้เนี่ย เรียนแล้วนำเอาไปปฏิบัติจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะท่านสามารถยกระดับ บริการของท่านนะคะเล็กๆจากการเปลี่ยนแปลงในตัวท่านเอง ด้วยพฤติกรรมใหม่ของท่านเองนะคะ การให้หลักการเพื่อให้ผู้เรียน สร้างแนวทางและวิธีการของตัวเองนะคะ อาจารย์เรียน เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยามานะคะ หลักการที่อาจารย์จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ จิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความต้องการนะคะ มีความต้องการอะไรบ้างนะคะ ความต้องการ 3 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยความต้องการจากปัจจัยภายนอกนะคะ ซึ่งอาจจะได้แก่เรื่องของคำชมของเรานะคะ หรือของรางวัลคือได้รับจาก สิ่งแวดล้อมนะคะทำให้เกิดความสุขนะคะตรงนี้นะคะอันที่สองเลยก็คือ ความต้องการ ที่ทำให้คนอื่นนะคะ ยอมรับนะคะ ว่ามีคุณค่านะคะ หรือใช้คุณค่าของตัวเองนะคะในการสร้างผลงานออกมานะคะคุณค่าของตัวเองมีหลายทุกคนมีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ทีนี้จะทำอย่างไรเพื่อให้ใช้คุณค่านะคะถ้ามนุษย์เราได้ใช้คุณค่าจะรู้สึกว่ามีความตอบสนองความพึงพอใจตอบสนองความต้องการได้นะคะความต้องการอันที่3เลยก็คือความต้องการที่จะ contribute นะคะหรือทำสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้สังคมหรือว่าคนอื่นได้รับผลประโยชน์มากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการแรกนะคะที่อาจารย์ใช้อาจารย์เรียกว่าเป็นจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ หลักการที่2นะคะเขาบอกว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเกิดจากการทำงานของสมอง นะคะสมองเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายทีในสไลด์ต่อไปนะคะแต่ให้ท่านเห็นภาพนิดนึงตรงนี้สั้นๆก่อนว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยเกิดจากการทำงานของสมองนะคะสมองเราเนี่ยก็จะมี สำคัญเลยก็คือสมองส่วนหน้านะคะกับสมองส่วนหลังนะคะสมองส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นสมองที่ใช้เหตุผลนะคะส่วนสมองส่วนหลังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกนะคะมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อารมณ์และความรู้สึกเป็นหลักในการทำงานนะคะหรือในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือต้องการตอบสนองหรือต้องการใช้คุณค่าเนี่ยเขาอาจจะต้องกลับมาใช้สมองส่วนหน้านะคะในการประมวลผลเพื่อหาเหตุผลนะคะแล้วก็ดำเนินการตามเหตุผลที่ตัวเองคิดออกมานะคะอันนี้เป็นหลักการที่2หลักการที่3ก็คือการสร้างสภาวะที่ดีให้กับตัวเองนะคะอาจารย์จริงๆแล้วในภาษาของอาจารย์เนี่ยเรียกว่าเราใช้ภาษาโปรแกรมสื่อสารกับสมองนะคะหรือ NLP นะคะเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย สามารถที่จะมีสภาวะนะคะสร้างสภาวะที่ดีให้กับตัวเองได้หรือทำให้ผู้อื่นสร้างสภาวะที่ดีให้กับผู้อื่นได้นะคะด้วยหลักการสำคัญ3ด้านด้วยกันก็คือทำให้เขาจดจ่อนะคะเรียกว่าโฟกัสนะคะจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอันที่2ด้านที่2ก็คือให้เขา ใช้ภาษาดีๆกับ สถานการณ์นั้นๆกับตัวเองก็ได้หรือกับผู้อื่นก็ได้นะคะด้านที่3ก็คือสภาพร่างกายหรือสภาวะของร่างกายของตัวเองหรือของผู้อื่นนะคะสภาพแวดล้อมตรงนี้ จะต้องค่อนข้างดีนะคะจึงจะทำให้เกิดสภาวะทั้งหมดที่ดีกับตัวเองหรือผู้อื่นได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่อาจารย์จะใช้ในการเดินคลาสในวันนี้นะคะ เพื่ออะไรคะทำให้ผู้เรียนสร้างกระบวนการ เพื่อเอาไปปฏิบัติด้วยตัวของเขาเองนะคะประสบการณ์ของอาจารย์ตัวอย่างของอาจารย์อาจจะไม่เหมาะกับสภาพแวดล้อมของท่านนะคะแต่ทุกครั้งนะคะหากท่านได้ตระหนักถึงสภาพแวดล้อมนะคะ และประยุกต์ใช้หลักการอย่างที่อาจารย์ ให้ไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะท่านก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ของตัวเองได้นะคะแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะเป็นระยะระยะ เพื่อให้ท่าน คิดเขียนพูดนะคะทบทวนนะคะเป็นความรู้ความเข้าใจของท่านด้วยสถานการณ์ของท่านเองนะคะ